สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากแม่น้ำหนึ่งมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ไปรับชมกันได้เลยครับ เลขรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ แม่น้ำหนึ่งได้ให้เลข ห้า สาม สี่ จับคู่สองตัวได้เลข ห้าสาม ห้าสี่ และ สามสี่ ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกลับเลขตัดเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ